สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ วันนี้แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาอ่าเข้ารักแร้นะคะ อ่าต่อเชื่อมแขนนะคะต่อเชื่อมแขนของวงล้อสวรรค์นะคะเพื่อนๆ อ่านี่นะคะ เมื่อเราทำได้ถึงอ่ารอบแถวหรือว่ารอบอก ของเราแล้วนะคะของแม่ออนได้ที่สิบแปดดอกนะคะสี่สิบสอง อกสี่สิบสองแม่ออนได้ที่สี่สิบ อ่าสามสิบหกดอกสองแถวนะคะอ่าตรงนี้จะเป็นรอบอกทีนี้ตรงนี้เราจะมาเชื่อมแขนกันนะคะเพื่อนๆเราจะมาเชื่อมต่อแขนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ออนจะพาเพื่อนๆมาอ่าทำพิธีหรือว่าวิธีเชื่อมต่อแขนนะคะ อ่าเรามาเข้า อ่าทำแขนกันเลยนะคะ อ่าแม่ออนจะพาเพื่อนๆมาทำ แขนนะคะ จากอ่ากลีบมันจะมีที่สิบแปดกลีบใช่ไหมคะทีนี้อ่าสามกลีบต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งหนึ่งแฉกนะคะทีนี้เราก็จะมาต่อแค่สามกลีบนะคะในตรงนี้แม่ออนจะพาต่อตรงที่สามกลีบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะคะเมื่อเราได้ที่สิบห้ากลีบแล้วให้เราขึ้นโซ่สามโซ่นะคะทีนี้เราก็หยิบงานเรามา งานต้องเป็นอย่างนี้นะคะไม่เอาผ่าครึ่งนะคะผ่าซีกแม่ออนจะ เอาที่ประกบกันอย่างนี้นะคะจะเป็นตรงนี้จะเป็นแขนนะคะเพื่อนๆอ่าฝั่งนี้ นะคะ เรานับจากมุมตรงนี้หนึ่งกีบสองกีบสามกีบนะคะ จิ้มไปที่ยอดกีบที่สามนี้เลยนะคะ อ่าจิ้มขึ้นมาแล้วก็ X อ่าประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มมา เห็นหรือเปล่า อ่าเราก็มา ทำหลัก ตวัดเข็มทำหลักลงไปที่สามหลักนะคะคอหนึ่งคอที่สามหลัก เสร็จแล้วให้เรามาจิ้มเอาหลัก ถัดไปอย่างนี้นะคะ ในดอกใหม่ของเราก่อนนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วให้เราขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่ หนึ่งสอง สาม แล้วให้เรามาจิ้มเอาที่ กีบที่สองของ ของงานเก่าเรานะคะที่เราตั้งไว้ว่าสามกีบ หลังจากนั้นเราก็พันหัวเข็มมา เราก็มาทำหลักทำกลีบของเราให้เต็ม สามหลักนะคะ สามหลักคือหนึ่งกลีบนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เมื่อเราได้สามหลักแล้วให้เรากิ้มลง หลักถัดไปอย่างนี้เลยนะคะ เรา ขึ้นโซ่ไปอีกสามอ่าเราก็ไป เราก็ไปกิ้มเอา กลีบสุดท้ายของฝั่งนู้นนะคะ อ่า โอ้ยน้องกา <laughs> บ้านแม่ออนกาหลายหลายดิเขามา พัดถิ่นมาเขาก็มาอยู่แถวนี้แหละแถวบ้านแม่ออน อันนี้นะคะทีนี้เราก็ เมื่อเราได้สามหลักอย่างนี้แล้วนะคะแล้วเราก็ แม่ออนตัดไม้สั้นไป เราก็มากิ้มเอางาน ที่จอดที่จบของเราเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะแล้วก็เลื่อนเลื่อนมา ตวัดนิดนึง ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ดึงออกไปเลย นี่นะคะ เราจะต่ออย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เราจะต่อแค่สาม สาม สามกีบนะคะหนึ่งสองสามนะคะสิบแปดกีบเราจะต่อที่สามกีบหนึ่งสองสามทีนี้พอมากีบนี้นะคะเราจะประกบกันกับตัวนี้ เราจะต่อที่ หนึ่งกลีบหนึ่งสองสามนี้เป็น ลักษณะเท่ากันอย่างนี้นะคะ เราจะต่อตรงนี้สามแล้วก็มาตรงนี้สามนะคะเพื่อนๆเราจะต่อเป็น เป็นหกนะคะนี่ ตรงนี้สามแล้วก็ตรงนี้สามนะคะเพื่อนๆ อ่าเราจะมาต่อกันเลยค่ะ อ่ะ แม่ออนก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะจริงๆแล้วแม่ออนก็ทำตรงนี้ผ่านไปแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็ นี่นะคะเราจะต่อให้น้องเขาเฉลียงไปอย่างนี้ เราก็มาเริ่มตรงนี้เลย แล้วก็มาจับตรงนี้ หรือว่าหรือว่าหรือว่าเราต้องพลิกงานมาอย่างนี้ เราจะต่อตรงนี้เป็นใต้รักแร้นึกภาพออกนะคะต่อตรงนี้ใต้รักแร้เราก็ต้องเย็บนึกภาพออกเนาะแล้วเราก็มาต่อตรงนี้เราจะต่อที่หนึ่งแฉกสามกลีบแล้วก็มาสองแฉกตรงนี้สามกลีบนะคะทีนี้สามสามเป็นหกเป็นหกแม่อ่อนต้องทำที่ กลีบไว้ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทำอีกสามกลีบก่อน เพราะเราต่อสองกลีบเป็นหก เราต้องทำตรงนี้อีกให้มันเป็นสิบ เราก็ทำกลีบไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มไป เมื่อคืนแม่อ่อนทำแล้วนะคะ ต่อแล้วทีนี้ก็ คลิปมันดึกนะคะ ตีสอง <laughs> ตื่นมื้อเช้ามา จากว่าคลิปเสียไปไส พี่น้องเอ้ย คุบนำก็บ่ทัน หรือว่าแม่อ่อนหลงสาวเสดิร์ดขึ้นมาลบคลิป <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต้องสิบสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำอีกหนึ่งกลีบ อ่า เมื่อเราได้ครบสิบสองแล้วนะคะ สิบสองกลีบ กลีบที่สิบสามเราก็ขึ้นโซ่ที่หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อ ต่อให้น้องประมาณนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จับมาตรงที่เราต่อเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ ดอกที่เราต่อเมื่อตะกี้เนี่ย เราก็นับจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเราต่อแล้วนึกภาพออกเนาะเราก็นับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หยิบน้องมา ก็เอากลีบที่สาม กลีบที่สามของฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิม อ่า ล็อกงานด้วยนะคะ ขยับงานด้วย เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มมา ตวัดเข็มนะคะ หนึ่ง สอง แม่อ่อนหาหูกับบ่ถือ สามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จิ้ม อ่า ตัวนี้ แล้วเราก็ไปที่หนึ่ง สอง สาม โซ่นะคะ อ่า เราก็มาจิ้มเอาน้องตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นใต้รักแร้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ปิ้ง อ่า แล้วทีนี้เราก็ผ่านหัวเข็มมาเหมือนเดิม อ่า หนึ่ง สอง สาม ขยับงาน แล้วก็จิ้มนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ขึ้นไปที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตรงนี้คือวิธีเชื่อมต่อรักแร้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า ฝั่งนี้ อ่า เราได้มาแล้วนะคะ อ่า เราได้มาแล้วสามเนาะ นี่นะคะ ใบที่สาม แม่อ่อนต้องเอางานลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเอาขึ้นข้างบน โดนกับไฟนะคะเพื่อนๆ แสงมันจะวูบวาบวูบวาบ เงาวับ พุ่งใส่ตาแม่อ่อนเลยนะคะ <laughs> โอ้ย นี่นะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทีนี้เราต้องมา งานตัวนี้นะคะ งานตัวนี้ นี่ อ้าว เราต้องเอางานเราไปฝั่งนี้ เราถึงจะต่อได้นะคะเพื่อนๆ ขยับงานนิดนึงนะคะ เราจะต่อไปยังไง อันนี้นะคะ เราจะต่ออย่างนี้ ทีนี้ นี่การต่อตรงนี้มันจะกว้าง นึกภาพออกเนาะ ถ้าเรามาจิ้มตรงนี้เลย ตรงนี้มันจะเป็นวงกว้าง ถ้าน้องเป็นวงกว้าง แม่อ่อนก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ อ่า มุมที่เรา เรายังไม่ทันได้ถึงสามกลีบนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรายังไม่ต่อนะคะเพื่อนๆ อ่า เราก็มาทำพิธี ปิดก่อนนะคะ ทำพิธีปิดก่อน เมื่อเราได้ อ่า หนึ่ง หนึ่งหลัก หนึ่งหลักอย่างนี้นะคะ ปิ้ง อ่า เราดึงงานตรงใต้รักแร้ของเราเนี่ยนะคะ เราไปจิ้มเอาก่อน อ่า จิ้มใต้รักแร้ก่อน จิ้มก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาจิ้มลงไปเลย โอ้ย จะอยู่ใส่ดอกหูจิ้มก็เลย นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนลอดมาเลย อ่า อย่างนี้นะคะ แล้วเราค่อยพันหัวเข็มนะคะ แล้วเราค่อยพันหัวเข็ม มาลงกลีบของเรา ให้มันเต็มนะคะ แต่ลงไปอีกหนึ่งหลักประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปจิ้มเอาอีกหนึ่งกลีบฝั่งนี้นะคะ อ่า เลื่อนมา เลื่อนผ่านอ่าเสร็จแล้วขยับงานเราก็พันหัวเข็ม นะคะเดี๋ยวแม่ออนจะพาทำช้าๆแล้วเราก็พันหัวเข็มมาลงกลีบของเรานะคะกลีบเดิมให้เต็ม ปิ้งนั่นเต็มแล้วนะคะ พอเต็มปุ๊บเราค่อยมาจิ้ม หัวหลัก ของเรานะคะอ่าเราก็จะได้เป็น สามกลีบนะ หนึ่งสองสามนี่หนึ่งสองสามทีนี้เราจะมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ เราก็ขึ้นต้นที่ หนึ่งสองสามดูดีๆนะคะไม่ยากไม่ยากเลย เราก็มาดอกนี้ทีนี้นี่จิ้มเข้าไป ข้ามมาดอกนี้เลยนะคะแล้วทีนี้เราก็พันหัวเข็ม เราก็มาลง กลีบ หนึ่ง สอง สามวิธีทำรักแร้ไม่ให้มันกว้างแล้วก็ไม่ให้มันเป็นรูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเติม ส่วนเกินให้เขาเขานะคะแล้วก็หนึ่งสองสามขึ้นโซ่ไป ไปต่อเลยนะคะในกลีบ ที่สองของดอก ที่สองของเรานะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้ละเอียดถี่ยิบเลยนะคะ อันนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มมา แล้วก็มาทำ กลีบของเรา หนึ่งหลัก สองหลัก อ่าสามหลักทีนี้เราก็มาจิ้มเอาหัวหลักถัดไปของเรา อ่าเมื่อเราได้สองกลีบแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไปอีก สาม ไปเลยค่ะกลีบสุดท้ายนะคะ อ่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมมาก็คือสวยหยด สวยที่สุดในซอยสะดดโดดร้อย <laughs> นี่นะคะ นาน แล้วทีนี้ เราก็จิ้มเอาตรงงานที่เราปิดงานนะคะปิดงานทุกดอกเลยนะคะเราก็ต้องจิ้มเอาตรงที่เราเริ่มต้นทำดอกนี้นะคะ เลื่อนมา แล้วค่อยเลื่อนผ่านตรงนี้แล้วค่อยขยับมันลงแล้วก็ล็อกมันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะเดี๋ยวแม่อ่อนก็จะโชว์ผลงาน โชว์ผลงานการแสดง นี่นะคะ นี่คือการ เชื่อมต่อรักแร้ นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย แล้วน้องก็จะไม่เป็นรู เพอเวอร์เพเวนะคะ <laughs> น้องก็จะไม่เป็นรูนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป หาสิ่งอะไรที่มันมาวงกลมตรงนี้ให้ ให้ให้เกินดอกนะคะ เพื่อนๆทำเหมือนแม่ออนนี้นะคะ อ่า นี่นะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือวิธีการเชื่อมนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาขึ้นดอกตรงนี้ นึกภาพออกเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแขนนะคะ เป็นแขน แล้วแขนต่อสั้นยาวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ความสั้นความยาวของแขนนะคะ สรุปจะเอาให้ดู จะเอาให้ดู จะเอาให้ดู ตรงนี้ต่อให้ดูเฉยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้นะคะ นี่จากแม่ออนต่อมาแล้ว เห็นไหม แขน แล้วก็ต่อขึ้นอย่างนี้ นะคะ ต่อขึ้นอย่างนี้ น้องก็จะเป็นแขน ตรงนี้เป็นแขน ตรงนี้เป็นใต้รักแร้ นะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อ แถวนี้มา แล้วเราก็ต้องต่อขึ้นนะคะ อ่า จากแขนอกสี่สิบสอง มันจะได้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แม่ออนจะต่อที่ อ่า แปดดอกนะคะ หน้าสี่หลังสี่ วงกลมเป็นแปดดอก ประมาณว่า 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 นี่นะคะ อุ้ย สนไหมก็เลยเยอะแยะมากมาย อันนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือที่เราคุยกันเมื่อตะกี้ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย สวยสั่งได้นะคะ สวยสั่งได้ อ่า แล้วก็ แม่ออนก็จะขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ นึกภาพออกไหม อ่า สี่ดอกนะคะ หน้าสี่หลังสี่ แล้วเราก็มาปิดตรงนี้ อ่า มันก็จะเป็นแขน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาต่อ นะคะ ความยาว ความยาวแล้วแต่เพื่อนนะคะ ว่าใครอยากได้แขนบานแขนย้วยแขนอะไรก็ว่าไปต่อไปตามร่องนะคะ อ่า วันนี้คลิปนี้แม่อ่อนมาสาธิตวิธีการต่อเชื่อมแขนนะคะ ต่อเชื่อมแขนให้น้องนางน่ารักน่ารัก นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือวิธีการต่อเชื่อมแขนของแม่อ่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ คลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ แชร์ได้เลย อ่า แม่ออนไม่หวงวิชานะคะ แชร์ได้เลยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนเพื่อน อ่า เพื่อนรักนักถักให้เขาได้เห็นด้วยนะคะ อ่า วิธีเชื่อมต่อมันก็จะง่ายๆ สไตล์ สไตล์ สไตล์แม่ออนนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ